สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์624นะครับก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เซิร์ฟเวอร์624เปิดนะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเย็นนะครับก็คือเนี่ยตอนนี้6โมงไม่5โมง5โมงครึ่งแล้วในเวลาชีวิตจริงนะครับก็ เย็นมากๆเลยผมก็เพิ่งได้ ID มาเล่นนะครับ ใครที่ถามว่าพี่ครับบิด613แล้วใช่ไหมครับใช่ครับบิดแล้วแล้วก็ ใน commu ที่ผมโพสต์ว่าผมไม่มีไฟเล่นก็ใช่ครับไม่มีไฟเล่นก็อาจจะเล่นกับพี่คนหนึ่งนะครับแล้วให้เขาฝากเขาเคลียร์นะครับ ก็ มาเริ่ม ID ใหม่นะครับก็
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ไม่ได้เติมนะครับเป็นสายฟรีเดอร์ ในทีมตอนนี้นะครับก็จะมีตัวของ ทัสึมากินะครับจีนอสนะแล้วก็เป็นบาคุซันนะครับ G4 ก็ได้มาจาก10ใบแรกนะ ของตัวแดงนะครับทัสึมากิก็ได้จากตัว
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
สุ่ม ตัวแดงที่มันมี rate up ทัสึมากิอยู่นะนี่ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่มีทัสึมากิร่าง2มาให้เราเล่นนะครับมาให้เราสุ่มนะ ใครที่เล่นเซิร์ฟนี้ก็จะแบบเห็นทัสึมากิเยอะมากๆนะครับก็จะรู้เลยว่าแบบ <laughs> ระเบิดกันไม่หวัดไม่ไหวนะ มาเรามาอัปเดตพลังก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับพลังอยู่อันดับที่โอ้โห 1,306 นะครับก็ไกลมากเลยนะก็ไม่ได้เล่นเลยนะก็เพิ่งได้ดีมานะครับ มาผ่านด่านนะครับอยู่อันดับที่320นะครับ ตัวละครสุดแกร่งตอนนี้อยู่อันดับที่ 1,170 นะครับกิลตอนนี้อยู่กิลของกิล YSL นะครับก็ เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีหลายคนที่มาเล่นด้วยนะครับเช่น จานน็อตเนี่ยมีคุณเจตมีเนี่ยก็มีกันเยอะนะครับในช่องแชทผมนะ ก็ ถามว่าเล่นยาวไหมก็เดี๋ยวรอดูเรื่อยๆก่อนนะครับไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะเล่นยาวไหมรอดูก่อนว่า จะมีไฟเมื่อไหร่นะถ้าเกิดมีไฟเล่นก็เล่นยาวนะครับแต่ถ้าเกิด ไม่มีก็อาจจะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างแต่ว่าคลิปเนี่ยทำ เรื่อยๆนะครับ มา เรามาลองดูซิว่าเราสู้ใคร พลังเรา 10,000 เองกันทุกคน เราสู้ใครได้บ้างเนี่ย โอ้โหแต่ละคนตัวเดือดๆกันทั้งนั้นเนี่ยทัสึมากิ โอ้โห ตายละ แล้วเราจะสู้ยังไงนี่ แล้วเขาฟาร์มกันหมดแล้วไง โอ้โหแล้วเรายังไม่ได้ฟาร์ม เราน่าจะแตกหรือเปล่าอ่ะลองสู้คนนี้ดูนะ มา5ตัว โอ้โห อะตอมิกคิดซึมหายหมด โอ้โห อะไรครับนี่ เอาผมมาทำไมนี่ โดนป่าทีหายหมดโอ้โหคนนี้มีซอมบี้แมนเลยนะโหดจัด นะเราไม่สู้แล้วเรายอมแพ้ ก็เราเป็นสายฟรีเนาะต้องยอมไปก่อน มา ตอนนี้นะครับเรามีตั๋วแดงอยู่ที่26ใบนะครับแล้วก็มีตั๋วเหลืองเนี่ยอยู่ที่กี่ใบนะ เหลืองอยู่ไหนนี้โอ้ยตาบอดนี่ตั๋วเหลืองอยู่ที่64ใบนะครับมา เรามาลองสุ่มกันดีกว่าว่าเราได้ตั๋วแดงนะครับกี่ตัวนะ มา ขอ ตอนนี้ เราอยากได้โกเคสึ แล้วก็ซอมบี้แมน โกเคสึซอมบี้แมนหมา ปูบอมอะไรก็ได้โซนิกก็ได้คืออยากได้ตัวพวกนี้มาก คือตัวอื่นไม่เอา ส่วนตู้เหลืองเนี่ย เราขอโจเซ่ไม่ก็โซนิก ไม่ก็วัคซีน อ่ะสักตัว ถ้าเกิดมันมานะ มา แลกยัง แลกแล้วมา10ใบแรกลุย เอาตั๋วเหลืองก่อนนะกันนะครับ มันต้องมากันบ้างแล้วหน้าอุ้ยค้างอุ้ยค้าง ค้างจริง โอ้โหไม่มาว่ะสีม่วง จบจัด โอ้โห ฉันขำไม่ออกนะจริงครับ ไม่ออกเหมือนกันครับ มาอีก10ใบ ไม่มีแบบประกายแสงสีทองบ้างหรอ ข้ามเลย บึบบับบึบบับบึบบับโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาเราเล่นเราแบบสุ่มแบบชิวๆบ้าง สุ่มแบบทีเผลอไง เกาหัวอยู่เกาหัวเอ้ยเผลอเกิดโอ้โห โอ้โหม่วงชัดจัด ขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกัน ผู้เคเกา จริงด้วย มันจบแล้วแอนนาคิน มันจบแล้วนะคิน ตู้เหลืองเนี่ยจะบอกไว้เลยนะสีทองแม่งหายากจัดๆ สีทองนี่คือแบบ no picture อ่ะไม่มีภาพ ออกได้คือแบบดวงดีจัดๆเลยนะ โอ้โห อย่ามาเกะกะ
歯向かった者は必ず消すのが我らの決まり。
โอ้โหกอริลลาไซบอก โอ้โห หนักเลย สีทองแบบอลังฉ่างบ้างได้ไหม หรือไม่ก็เป็นสีทองแบบตัวแดงก็ได้ โอ้โห มา เราไปซื้อตัวแดงก่อนสัก888นะครับสักครั้งหนึ่งนะ มา เรามีดูอยู่ที่30ใบนะครับแต่30ใบนะครับก็ มาลองดู ตู้นี้ผมได้ทัดไปแล้วนะครับก็จะไม่เอานะตัวนี้ก็ต้องมาลองดูว่าจะได้อะไรนะ จริงๆก็อยากได้โกเคสึซอมบี้แมนนะครับฟินิกนะ ปูบอมแล้วก็โซนิกนะ ก็ประมาณนี้นะครับตัวอื่นก็อะไรก็มาก็ได้แต่แบบไม่เอาตัวธรรมดานะ ไม่เอาตัวธรรมดานะขอร้องละ อืด อุ้ย มา อึ๊บโอ้โห อะไรอ่ะ เดี๋ยวจะแสดงพลังที่แท้จริงให้แกดู อะไรวะโอ้โหบีสคิง
獣王はいかなる相手でも決して。
โอ้บีสคิง ขอแบบตามที่ล็อกไปได้ไหมอะอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่ตัวธรรมดา ไป ไป มันต้องมาแล้วพวก อึ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ค้าง อันนี้ไม่ค้างเลย โอ้โหสองสามม่วงสองม่วงนี่ว่ะโอ้โหโอ้โห มันมาสองม่วงแต่มันไม่มาสักทองเลยเหรออยากได้สักทองหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน ขอสักทองได้ไหมไป อีกสักทองหนึ่ง อีกสักทองหนึ่ง จะเป็นอะไรไปเพื่อนพวกทองหนึ่ง โอ้ยทองมาจริงทองมาจริง ทองมาจริงแล้วก็ทองมาเป็น แกจะถูกลบ โอ้โห แกถูกลมหายใจกดของข้าหลอมละลายซะ อ๋อ โกลิบาส เอามาทำไมนี่ เราขอสัก10ใบได้ไหม ติดลมป่ะ <laughs> เราขอสัก10ใบแล้วกันนะ ขออนุญาตนะฮะ อีกสัก2รอบแล้วกันนะ เนี่ยต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว อุ้ยอันนี้ค้างอันนี้ค้างอันนี้ค้างแปลว่ามันมา เฮ้ยแล้วมาจริง โอ้ my god ลุยเพื่อน น้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนายแล้วโอ้ย โอ้ย สแมช
今は目の前の敵に集中か。
โอ้ลี ปวดหัวเลย โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ก็อย่าลืมกดกันด้วยเด้อ มีปุ่มสมัคร member 20 บาทนะครับ ถูกมาก ใช้สติ๊กเกอร์ได้มากมายนะครับ ใน live stream แล้วก็ในคอมเมนต์นะ โอเคครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 2 ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ